เอาละครับวิธีใช้เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อแบบตั้งพื้นขนาด ยี่สิบสี่ ลิตร อันดับแรกนะครับ ตรงนี้ เป็นตัวล็อกฝา เราต้องคลายออกให้ลงให้สุด แล้วก็ยกฝาขึ้น ยกฝาขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือหม้อที่เราจะใส่อุปกรณ์สำหรับทำการนึ่งฆ่าเชื้อ ยกออกมาเลยครับ แล้วก็เติมน้ำ วิธีเติมน้ำเติมไม่ท่วมขวดฮีตเตอร์นะครับ ลูกค้าสังเกตดูจะมี ตัววงวงเล็กๆอยู่เติมน้ำเข้าไปให้ท่วมเลยครับ นะครับน้ำท่วมฮีตเตอร์แล้ว เราก็เอาของที่เราจะนึ่ง วางลงไปเลยครับ วางลงไปแล้วก็ฝาตัวนี้มันจะสังเกตดูจะมีสายยาง สายยางให้สวมลงตรงรูนี้นะครับดูข้างๆเพื่อระบายไอเวลาเครื่องทำงานเสร็จ วางตรงๆแล้วก็หมุนล็อกฝานะครับ มันจะมีสลักเกาะทั้งสองฝั่ง หมุนให้แน่นตึงๆมือเราเลยครับ อ่าตึงมือเสร็จแล้วทำการเสียบปลั๊กไฟเลย มาดูการเซตค่านะครับ อันดับแรกถ้าเราเสียบปลั๊กแล้วมันจะขึ้นมาหน้าจออย่างเงี้ย เราจะเซตเอาอุณหภูมิแค่ยี่สิบเอ็ดนะครับให้กดคำว่าเซต สังเกตคำว่าอุณหภูมิจะกระพริบเราก็กดลูกศรลง ลงมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา เมื่อได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วกดคำว่าเซตอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้อุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วอันนี้คือเวลาในการฆ่าเชื้อ ลูกค้าจะเอาสิบนาทียี่สิบนาทีก็กดขึ้นลงได้ครับ อันนี้เราจะเทสให้ดูสิบนาทีนะครับวิธีเซต พอสิบนาทีแล้วเรากดคำว่าเซตเลย อันนี้จะสิบนาทีแล้วครับเครื่องพร้อมทำงาน เมื่อเสร็จแล้วคือให้กดคำตัวนี้ เครื่องเริ่มทำความร้อนแล้วครับ มันจะทำความร้อนไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา เมื่อถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา ตัวเวลาถึงจะเริ่มนับถอยหลังลงมาให้เราแล้วครับ พอถึงสิบนาที ครบสิบนาทีเครื่องจะร้องปี๊ดปี๊ดสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับพอเงียบ ลูกค้าก็มาถอดปลั๊ก ก่อนที่เราจะเปิดฝาตัวนี้หลังจากทำงานเสร็จ ให้ลูกค้ามาดูตัวนี้นะครับ pressure ตัวนี้ต้องลงมาอย่างนี้นะครับถึงจะเปิดฝาได้ แต่ถ้ามันร้อนต้องจะมีเข็มตัวนี้ขึ้นมาอยู่อยู่ที่ตรงนี้ครับ พอเครื่องเสร็จแล้วเราถอดปลั๊กเราก็ต้องรอให้เข็มตัวนี้ลงมาให้ถึงตัวนี้ถึงจะเปิดฝาได้ ถ้าลูกค้าต้องการใช้งานด่วนเรารอไม่ได้มันนานเกินไปเข็มตึงตรงนี้ลดลงมาถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ พอถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ให้ลูกค้ามาดึงวาล์วตัวนี้ค่อยๆดึงนะครับมันจะมีไอร้อนมันจะมีเสียงตรงนี้ นี่ครับสังเกตนะครับ ถ้ามีความร้อนแล้วมันจะดังอย่างเงี้ย เราดึงขึ้นค่อยๆให้ออกแล้วก็เข็มตัวนี้มันจะค่อยๆลดลงมา พอลดสุดแล้วลูกค้าก็เปิดฝาได้ครับ แล้วก็ของที่เราออกมาใช้ได้เลย ประมาณนี้ครับใช้เครื่องตัวนี้ ก็